สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องวันนี้พ่อๆกับเอเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ บ่าวเอตัดข้าวไว้พี่น้องหมู่โทรมาว่า บ่าวเอก็สิ มาคราวหนึ่งแล้วก็สิเมื่อยแหละตัดข้าวไว้ได้ นี่ก็
ว้าว
เอาเข้าไปใส่
เย็นๆดี
อีกเมนูหยังนี่
ลวกปลาหมึกลวกปลาหมึกพี่น้อง
เอาเมิก โอ้มีบ่าวก่อนเนาะสบายดีบ่าวก่อน
สบายดี
เพิ่นมีเมียแล้วพี่น้องบ่สนใจดอก
เด้เด้
มันย้อนแสง ไผลาบ่ไผถือให้ เออสิได้ ลูกได้นะ ลูกเจ๊ยีกออกมา
ก่อนลง
ตอนนี้กูยังกล้าบอกว่าจะมาใส่ เขาเลยเที่ยวเอ้ยสิให้ไปงามคือตอนยังหน่อยมันก็บ่ได้
บ่เขา
นี่ก็
ดอก
มันก็ควรสิเบิดยามซิวแหละเนาะ
หมู่เอเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี
สบายดี
ผู้สาวพี่น้องโสดเบิด เอาดิยิ้มในกล้องนี่ดิเคลื่อนกล้องว่านี่โอ้
เชิญกล่องอาย
ย
บอ
ไปอย่าใส่คนเก่งไร
ทางนี้มันมัน หนาอันนี้เด้
ไปพี่น้องแล้วไปพอกันตอนเนาะสบายดีสบาย
บ่นะ
นี่ได้ไว้
งั้นพี่สันจอง
เขียนแบบบัวได้
เอาเสียวตัก เมนูอิหยังอันนี้ ลวกน้องงัว ลวกปลาหมึก
เอาแม่แมว
เฮ็ดเมนูอิหยังนี่
น้ำมันใส่ยัง
ลวกปลาหมึกเนาะแต่ว่า มันจะคนเป็นจังไดเนาะ
เบิ่งหน้าผู้ว่าลวกปลาหมึกก็บ่เป็นตากินพี่น้องเอ้ย น้ำบ่อาบ เออเอาดีเอาดีเออเออเฮ็ดได้ได้
ตั้งโตกับเอาเคียงกับมีดมาตี แต่ก็เอาถั่วไปบ่วงเด้อเอออาจารย์เด้อ กินกับปลาหมึก กินทางกินแต่ฮือล่ะเออหันแล้วฮือกินมาแต่บักหุง
นี่เด้
ยังเท่าไหร่เนาะ สุกแหละตั้งออกโลด
กูเบื่อยูทูบเบอร์เลยเด้กูจะถีบมันไปดีบ่
โอ
เอาเรื่อยอยู่
้
มันสอเอง
เห็นกูทำเด้อ เห็นหน้ากูทำไหมล่ะ
เออ
ไหนอยู่ไหนอยู่ เห็นอยู่ไหมเข้ามาไกลดิ
เห็นแล้ว แล้วเข้าไปมันสิบ่เห็นสีน
กูอยากมาข่าวอีกเด้
อยาก
มันอะไรอยากได้เนาะ
กูอยากมาข่าวอีกเด้
บ่มีเอาเสียมันเบิดแล้ว
บอกให้นั่นจิตสังหารมาเด้อ
ซอยจะได้กับซอยก่อนนะเนาะแต่มันเดี๋ยวเนาะ บ่ขี่โพดิ
ป่าแล้วตอนซ้ำแค้นอยู่นะ
เออเอาง่ายๆก็ได้เพราะว่าบักกอนมันขี้โผ
<laughs>
มีแต่นักเลงต่อนเป็นกัน
มือไว้ด่างเลยนี่เบาดีเลยนี่ หากระนวดเลยเนาะจกกดมาของยาน
ปลามีดใช่
อีป้ามากเลยนะ
กินเหล้าเพลงพอกิน
เอาป้า
อย่าหาเวิร์ดดิ
โมกบริ
นัดเนาะเว้ย
พอดีสามบริมีจบ
ว่าว่า นัดเนาะมันไปอัด เอ็ม วี เพลง
บอบอ
แต่ว่าบักนัดไปอัด เอ็ม วี ของเพลงนะ
เอาบอกคนไหนอันกัน
อย่าเปิดดิไอ้เหี้ย
เอาก่อน
ไอ้เหี้ย <laughs> อย่าเปิดดิ
โอ้ยคือลิขสิทธิ์อะเนาะ
เอาพี่จัน
โอ้
กูก็บอกว่าเอาไปปิดเสียงแล้วก็หันตัดต่อคลิป
แซ่บคือคนซอย เข้มๆเลย
อืมเท่านี้ก็แซ่บ
อืม เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินพี่น้อง อืมพี่น้อง
โอ้ยอันยังติดมือ กูเขินกล่อง
กินเท่าเลยดิ
บาดบ่ เดี๋ยวมึงสิกิน
แซ่บบ่
ค่ะค่ะ
เบิดนี่บ่
มือไว้มือจกกด <laughs> มือลำแก้ว
บอกทนายนะเห็นอยู่
ไม่แคท
คุยว่าคุยว่า
อืมแซ่บ
ไม่แคท แล้วรู้เนาะ
เอาซะ
แซ่บได้
มีกินดีๆดิตี้เว้ยไอ้เหี้ย อะไร
สิเบิดแต่ได้ก่อน
เออนานเนาะ ยังอยู่ในหมออยู่เด้ ตามหมอหูวันนั้น
ยังอยู่
ผู้สาวกินไม่ได้เสียไหม กินกิน
โคเรีย
โอ้โคเรียอ่าโคยาย
โยโกะกินนี่
อยู่หน้า
มันเด้อเบา
น่ารักบา
กลางบ้าน
ถ้าเขียวก่อน
สั่งสั้นจักหน่อย
อันแคมปิ้งแคมปิ้ง
เบิดเท่านี้บ่มึงยัง
อีดอีดโดนมุกโจไปดิ
ยังยัง
อ้าว
อ่า
แซ่บแซ่บบ่แซ่บก็ซิมกันเนาะใส่จอกเฮาเอ้ย
เออจอกง่าย
เอ็นจอกเฮาบ่จักตัวสิใส่ค่ะ
เอาตัวใหม่ซะ
เอาเลยแซ่บเฮ้ย
เนาะ
โอ้ตำบักหุ่งอีนางแซ่บเด้อ
โอ้ แซ่บบ่
แซ่บอยู่อ่ะเข้ม
ไปน้ำปลาแดกป่ะ
แม่นแล้วประเดกนะเข้ม
เขาใส่ปลาแดกลายว่าซะ
แซ่บแซ่บ กินกินนั่งซื่อๆกูแซ่บเบิด
ไอไอไออีทอีทตำบักหุ่ง
พาพยาป๊อกป๊อก
เปล่าจะเมื่อ อ้าว
โอ้เมื่อกี้เห็นว่าแห่งตาคนถาเขาหยานเขาบ่เรื่องมันยันบ่ได้น้ำหนัก
บ่สนใจดอก
น้ำ
มันยันบ่ได้น้ำหนักเมื่อกี้ค่ะ
โอ้
แหมงเอ้
ยสาธุ
ย
สัตว์ให้เจ้าดำเจ้าด้วยเด้อ
อนุโมทนาบุญนำ
เอาเอากินข้าวกินน้ำ
อู้เฮ้ยซอยตอนนั่นนะเนาะ
ฮันเดมิ
เมื่อกี้
หมดเลยซอย
เฮ็ดให้กูอยากหายอะดิ
คนดอซอยได้ก็ได้
สวยขึ้นหนาขึ้นตา
หน้าตากี่ได้ยังพอยังไม่เห็นกี่ได้อยู่
ทางหมูเช้าสิกินให้เบิ่ง เช้าขี้โพให้กินให้เบิ่งกันติ
เอาไปเลี้ยงแม่ไปสิ
ไปเรียกแม่
พ่อกับแม่เลี้ยงบ่ไหวเหรอ
บ่ต้องถ้าเขากล้องมาหยิบตอนใหญ่แท้
มันเป็นสไตล์
ผ่าน
อืมก็ชุ่มไว้
บ่ซุ่มหรอก
มันบ่ทันแล้ววะสารเกี่ยวเกี่ยวเขา
กำลังเดี๋ยวพัง
มันอยู่ตายยังบ่ทันได้แล้วปานนี้
บักหางเลยมันฝนตกอยู่
เนี่ยนะนะใครสิเป็นไงนะฝนตกตอนเช้ามัดเขาตอนแรกคน
กูเห็นแต่บักกอด
กูก็เห็นแต่มึงนี่บ้ามึงก็ได้ปลอมมาแล้วมึงสิเขาหน่วย
อี มักอิสระคือบักอี
สบายจะเที่ยวก่อนกู
อดีเด้อก่อน
น้ำเกี่ยวกับวิตาปูสาดนอน
อนาคตกูคือการความฝันกูคือถือเด็กแปดร้อยล้านแต่กูก็หยุดฟันเลย
ช่องตือแปดกูจะเอา
กูเป็นยังว่าซอก
กูจะเอาช่องตือแปด
กู
กูซอกกูเลยหยุดฟัน
บอ กูตกเป็นกำลังใจซอยวะ กูคอยมึงสมบัง
มันต้องมีมือได้มือหนึ่ง
เสี่ยวปลาถือเลขเนี่ย
นี่แหละ
คือเบาแล้ว
โอ้กูอยาก
จักเดือนเสี่ยว
มึงเสียจักเดือนเสียกันกูแปดดอยมึงเสียจักเดือนกูถาม
เอาเดือนหนึ่งเนาะซ้ำเดือนหนึ่ง
ว่าคันใดบ่เปียกบ่เศร้าเนาะ อาบมันอยู่หั่นแหละเอาน้ำเบียร์ถอกอาบ
มันสิสั่งมาเป็นโกดังอยู่วะ
ซื้อเบียร์มามาเฮ็ดซา
โอ้ยมึงอย่าสิว่าสั่งมากูแต่โกดังกูสั่งให้โรงงานส่งแต่อยู่นี่บ่ต้อง
คุดซา
วะ
ลงจำปาสักค่ะอยู่นี่แหละกูสิอาบเดือนหนึ่ง ใครเวียนเลย
กูก่อนสิพ่อเดี๋ยวไปเกาะมึงอยู่นี่แหละ <laughs> โยไปใจมาใจนะ
คันว่ากูไปไหนแปดได้ได้กินเบียร์ร้านหนึ่งกูว่าพวกมึงมีกูตั้งแต่อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวกูอยาก
อืม
บอกกูบ่ได้แต่มึงซื้อมากูก็สิไปเอาเมื่อซะป่า
อืม
กูบ่กินดอก
อะไรวะ
เขา
สิบ
เอาจาก
บอกใส่
ล้านจักล้าน
ลอยล่าง
กูสามล้าน
วะสิบล้านนะ
ดอยดัง
ไหนโอ้ยเดี๋ยวไอ้ดังพวกมึงก็กินบ่เบิดได้สิมานั่ง
งานงานดองยังบ่บานเนาะ
กูจะเอามาปงใส่ต้นหนานี่เบิ้ง
โอ้ยกูสิอาบเอากูกินบ่ได้ก่อน
อย่าใจบ่ลอย จะสิใจลอยล่าง
โอ้ยคันกูถือกันนั่งยาสุบาเออ
ไอ้กูจะก่อนมา
อืมบ่บ่
มาเอา
ยาสุบา
บ่ปาน
งัวซะ
จะลอยถอน
กินงัวแล้วก็ ซื้อเบียร์
มันเป็นแต่เสื้ออะไรอยู่บ่เสี่ยว
ซื้อของแย่นี่เบิดของ
เสื้ออะไรบ่เสี่ยว
แจกหมูน้ำในหมูกระถูกเอาจากผู้ละสิบเออผู้ละล้านกะสองสามล้าน
เก็บเบิ่งแหน่
เผื่อแสน
นักเล่งตอนอืม
ว่ามันก็พันแต่เนี่ยมันสิเป็นไปได้เนาะ
เนาะถาเบิ่งเนาะเอฟ
เออ
ซี เนาะเป็นแบบกินแซ่บๆเนี่ย
ให้ให้ให้แม่เด็กกูซุ่มให้อันสองแสนเดือนหมูแสนหนึ่ง
ใจเย็นเออ
บ่เสี่ยวคันมึงซุ่มให้มันถือแบบเทื่อหน้ามันก็ซุ่มกูไกลๆได้น้อยหนึ่งก็ได้อันนี้ได้
เอาของคนอื่นยังไก่เนาะ
มา